หายคือมิิจีก็ดังที่ได้หู้กันแล้วว่าสมัยนี้ขาดองแพงขาแห้งต่ำโดยเฉพาะซุมมีหำแทบสิบมีราคาเลยกระาุมวิได้สมัดีเบิร์สกุลสุคนยินดีตอนรักเขาสู่สองที่เอาแอนนี่อีกแล้วพอแม่พี่น้องเนาะเออมือนี่กลับเป็นมือวันที่อ่ะ สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นวันวารลนทน์วันแห่งความหักนั่นเองเนาะพี่นอ้องอ่าเมื่อนี้นนี่ก็สิมาวอวยพรอ่าให้ทุกคนมีความหักที่สมบูรณ์แบบแลวกันมีความหักที่สมหวังเนาะล้วกันให้มีความสุขอ่ากับความหักหลายๆเด้อพี่นอ้องเดเนะหักกัดนเด,นดนิดนๆแท่กกันเดินๆเด้ออย่าไปอย่าทิมกันสั่นตัวพี่น้องเนาะเออถามคนไหนที่ยังโบราณน,นีคู่ละกะมาบอกมาคุย อ่าเป็นมูแอนนี้ได้เริ่มมาฮักแอนดี้ได้เริ่มพี่น้องเริ่มฮักแอนดี้โดนดดนี่ยก็ได้เลยเราคนมีครูก็ฮักแอนดี้ก็ได้เด้อไม่เนาะหลับพี่น้องอ่ะมื้อนี้แอนดี้กัสิมาเอาเดกชันเนาะกะมอบความสุขให้ทุกคนนั่นเองในวันอ่าแห่งความรักเนาะกะเพลงนี้เป็นเพคนขอข่าวมาเนาะพี่น้องเนาะเป็นเพลงของประเทศเราตนั่นเองเนาะเพลงนี้กะมีชื่อว่าคาดอกแพลงคายแห้งตัมนั่นเองเนาะ ค่าดองแพงค่าแรงน้อยเออฮัลล่ะพี่น้องค่าดองแพงค่าแพงซ่ำนอกเพิ่์คอเข้ามาเนาะอ่าห้องโดยสมยศฝันดีเออจอยบันนอกจอยเกิดบันหน้าบันตาทั้งบันนอกทั้งบันหน้ามาอยู่น้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเอือน้องต้นหอมผักชีขอเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะหันล่ะโอเคทุกคนก่อนห้าสิบปฟังเพลงนี้ก็นอย่าลืม กดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อันี่ดเด้อโด่งป่ะเอาไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าวิเศษจังไหน,นั่นเองอป่ะหมายคือบิชิลีก็ดังที่ได้หู <c oughs> กันแล้วว่าสมัยนี้ขาดองแพงขาแห้งตำ่ำโดยสฉอาะซุมมีห้ำแทบสิบมีราคาเลย <c oughs> <c oughs> หำแทบสิบมีราคาเลยอาจัรพี <c> ่ <oughs> ซผู้แสบายดีผู้บ่าวผู้บาวผู้แพลผู้แอวแข็งแอวอ่อน <c oughs> ทันมาฟังทางนี้ก่อนเข้ามาขอออนเรื่องะดองแพล ีพ่อแม่เปัญหากันแท้พอเห็นแค่เงินคำน้ำใจเป็นสิ่งสำคัญ่นฮักกันบ่วหวังฟันค่าดองแต่นี่สังคมเปลี่ยนไปสมผู้สาวขึ้นไม่อยากได้แต่ค่าดองพ่อแม่น้องก็เหลือคืนเห็นแก่เงินจนลืมหีดลืมคองน้องเองก็หูดีว่า้าแห่งอายมันต่ำเหลือคืนคือสิมาคืนกับค่าดองแท่ดี มันสิได้กันบ่มัน,นสิได้กันอยู่บ่การดองมันห้เฉทาแห้งบ่ะโขีเห็นใจซุ่มพวกผู้ชายยังทาต้องร้ายเลยกลายเป็นกาเทยอน้องอัวอห้ไอไ้เป็นเคยกาสิเอากะเทยให้มันแล้วซ้ำซาให้กสิป้าให้น้องขึง้นคา ผ้ากันเอาคาดองหลายปาซาคนใต้มันแห่งน,นี่หน่อยโอ้ซุ่มข่อยแค่พุบ่าวแทบบ้านเงินตั้งร้อยล้านที่ไปหาอยู่ใส <c oughs> พ่อแม่ผ้าละก็หลายเพื่อเลี้ยงลูกใหญ่กระเบิดเงินเบิดคำเสียเปรียบตั้งแต่ซุ่มมีห่อมัได้เงินได้คำคือซุ่มมีหอยซุ่มข่อยพ่อแม่กระเลี้ยงบ่แม่ลูกมาเกี่ยงพ่อเลี้ยงกระใหญ่เองเด้อซีบ่อไผ่โอ้ยไอต้นซาตุไซนั่นเนอะไต้นซาติเนอ ເດີ້ບ່ອນເພີ້ບໍ່ມີหอยໃຫຍ່ເຂັນຜູ້ຍິງນີ້ດັງແປໃດປານໂຕຊາຍບໍ່ເຫັນຊີ້ດ คี่เทนใจสุ่มพวกผูชายยันคาต้องร้ายเลยกลายเป็นกาเทยตอ <c oughs> น้อง,องหัวใหย่เป็นเคยกะสิเอากาะเทยให้มันแล้วสัมสาเอาแล้วจนะ้ะกป้าให้น้อง,งขึ้นคา <c oughs> พ้ากันเอาคาดองหลายภาษาคอนใต้มันแห่งมีหน่อยตุ้มข่อยแค่ผู้บ่าวท้บ้านเงินตั้งร้อยล้านสิไปหาอยู่ใส่พอแม่ผ้าละกันหลายเพื่อเลี่ยงลูกใหญ่กระเบิดเงินเบิดคำเสียเปียดตั้งแต่ซุ้มมีหัอบ่ได้เงินได้คำคือซุ้มมีหอยซุ้มข่อยพอแม่กระเลี่ยงบ่แม่ลูกมักเกี่ยงบ่เลี่ยงกันใหญ่เองเด้อสิบอกโอ้ตาย ໃສ່ໃສ່ໃົມເຫງັນກາຍດີ້ຈົລະເຫງກັນຫາຍດີທຸພວກເມີหอยใหญ่ເປັນຜູຍິງມີตั้งແຕ່ໃດບາດຜູ້ຊາຍຂໍເຫັນຊີໄດ້ໄດ เดียวด้วยค่ะดอกแพงค่ะแหงตามพี่น้องเป็นเพลงที่มวลหลายหลายดอกก็คือค่ะดอกแพงสีเอากระเทยมาเห็ดเบียให้มันแล้วใส่ทรมผู้หญิงหอยใหญ่ขึ้นคานมาสั้นปวดพ่เด้อผู้เจ้าเด้อเนาะก็คือแบบออยากไปเป็นเคยพ่อเจ้าเนาะแต่ว่าค่ะดอกเจ้ากระเพงเหลือเกินเนาะเสี่ยวกระเทยเห็ดมีแหบมาแล้วใส่มาสั้นก็บเอาไปทัวตีตัวเด็ดรุ่นพ่อกระเทยแจงหลายเนาะพี่น้อง ขาดเจ้าว่าผู้หยิงกระดองแพงนั่นเองเนาะเอออา้ากะลูกพพี่พอมีเม่ยได้เพิ่ว่าบ่แม่ลูกบ่เกียงในที่อันสิบลเรลียย่ยงกันหญ่เองฮะนะพี่น้องเออกะเป็นยังเป็นผู้ชายต้องต้องเสียขระดองเงี้ยสินะทั้งทั้งที่เอ่อเอาไปกระใส่งานใส่เอาใส่เอาจั้งสินะเออมีเตเอาคือแต่งกับแพงแล้วยังเอาไปใส่งานอีกฮะนะคือแบบเพิ่นเป็่ยนไฟเสียเปียกสันสันพี่น้องเอาง่ายๆเนาะก็คือแบบอันขาดองแพงกับแพง อัดข้าแต่งแล้วกต่ยังมาใส่ข้าอยู่หขนานดะอืมหันหลังพี่น้องคือผู้หญิงนี่ก็มีแต่ได้กับได้เนาะเพิ่นก็เลยว่าสิกลายเป็นกระเตยให้มันแล้วมันทัวร์ซะเอาเสิร์ฟเป็ี่ยนโรได้น้องสิคุนค้านเองดอกโอ้ยค่าดอกก็เป็นล้านคนพูดมว่าแอนนี่ขาดอกอ่าประมาณสิบล้านนะพี่น้องโอ้สิได้จักบาทอยู่บ่นังก็คือเพลงก่ามาแล้วเนาะอย่าเอ้อหลายจะสิบบ่ได้จักบาทจะสิคุนค้านซื่อๆว่าสัก คู่ซ้ายเป็นสิเป็นกระเทยเนาะก็เลยเปด็ด้คาดอกก็ขื้นค้านจ่อย <c oughs> เป็นเพลงทีมวนหลายที่น้องเนาะอันนี้เสียวาถึงเสียงของไอไอเธอเนาะก็คือเสียงดีเฮงอนดี้มากที่สุดก,ก็คือท่อนแรปไอมัวคู่แล้วลองเนาะท่อนแรปอะ,อวอะมวนหลายพี่น้องแล้วก็ตอนตอน,ตอนเซิงเออหลลาที่น้องคือมวนมวนทุกท่อนเนาก็คือแบบทุกคนนี่ลองเข่ากับจังหวะเลยเนาะ เสียงลองทุกตัวคนดีแล de ้วก <c oughs> ็เป็นจังหวะของไทยมันเนาะเป็นดนตรีที่มวลนะพี่น้องเออฟังแล้วถึกใจเด้อน้องต้นหอมผักชีเนาะสุดยอดหลายความมวนต้องโยกให้เออสุดยอดบบจักคำสิบวัาฮุจักคำสิบวัาแต่สุดยอดนั่นเองเราก็คือมันสุดยอดเลยพี่น้องมันมวนโอ้ยฟังแล้วจักเต้นท่ายังไปเมื่อกี้สักดินสักงอไปตัวดิบตัวเนี้โอเคทุกคนเนาะกะขอขความเข้าใจน้องต้นหอมผักชีที่ขอเพลงเข้ามาเด้อเนาะและเพลงนี้จดให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะกะสำหรับคลิปนี้กะ เขาจะพิชินิพพกนันไหมพิลิหนากาแล้วกันเนาะสบายดีบ๊ายบายมีความสุขหลายๆเดอ้อวันวานเลนไทยน่ะ